ย้ง ทรงยศเคลื่อนไหวลบรูปโปรไฟล์หลังนาดาวประกาศปิดตัว สร้างความเศร้าและใจหายให้แฟนๆไม่น้อยกับข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อค่ายบันเทิงเหนือดัง นาดาวบางกอก ร่อนจดหมายสำคัญประกาศปิดตัวแบบฟ้าผ่า ทำเอาแฟนคลับตั้งตัวไม่ทันหลังออกประกาศอย่างเป็นทางการ ด้านย้ง ทรงยศกรรมการผู้จัดการของนาดาวบางกอกก็ได้มีการโพสต์ภาพจดหมายดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณทุกการสนับสนุนตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนๆของศิลปินในค่ายนาดาวเข้ามาร่วมส่งกำลังใจอย่างมากมายนอกจากนี้จ้า ตัวยังได้ลบรูปโปรไฟล์อินสตาแกรมส่วนตัวออกอีกด้วย